รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออก มาม่า <laughs> ออกเก่งจริงๆ ซื้อ 82 ออก 92 ซื้อ 06 ออก 07 อยู่พันนี้แหละ มันจะมานั่งลักจ้องกูอยู่คนเดียว เหมือนว่าทั้งโลกนี้มันเห็นกูอยู่คนเดียวว่ากูซื้ออะไร น้องโฉม มึงเข้าใจไหม ถึงมันนั่งเลยนั่งเฉียดกูอยู่พันนี้แหละ เนี่ยอีวินก็ว่าเนี่ยว่าถ้าไม่ทำงานให้เหงื่อย้อยถึงปางโมง มึงไม่มีทางอีได้เบี้ย เอายากนี่กูบอก อีเอาเบี้ยเพื่อน อีเอาเปล่าๆ นี่มันเอายากพันนี้แหละ มึงคิดแลตา ทำพรือดีทั้งปีทั้งชาติ มาม่าก็กินไม่ได้แล้วนะ กูบอกให้ เกลือก็ขึ้นราคา มึงกินข้าวกับเกลือ มึงกินไม่ได้นะ นาทีนี้กูไม่รู้กินอะไรเลย มึงโทรหาพ่อท่านอย่างเดียวว่า นั่นแหละ ขอข้าวที่แกบิณฑบาตเนี่ยตอนเช้า เดี๋ยวกูโทรหาลุงตู่ทีว่าทำพรือได้มั่งนะ รับแล้ว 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 สวัสดีค่ะลุงตู่ค่ะ ดิฉันจูลีค่ะ คือตอนนี้ถูกเบอร์กินอย่างรุนแรงมาก คืออยากจะเรียนสอบถามลุงตู่ว่าพอจะมีโครงการรัฐสักโครงการไหมคะ ที่ปล่อยให้เปิดให้ประชาชนสามารถนำผัวไปเทิร์นได้ค่ะ เอาผัวไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์นอะค่ะ ตามเนื้อเพลงเลยค่ะ มีไหมคะ เอาอารมณ์ประมาณว่าเอาผัวเก่าไปเทิร์นผัวใหม่ หรือว่าถ้าให้หรอยที่สุดคือเอาผัวจนไปเทิร์นผัวรวยอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือเอาผัวไปร่วมโครงการจำนำไว้กับรัฐก่อน อย่างน้อยคือได้เบี้ยมาพอได้นั่นแหละประคองชีพในระหว่างนี้บ้าง ตั้งแต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะคะลุงตู่คะ ฝากพิจารณาค่ะ อยู่บ้านก็ไม่มีประโยชน์ไหลแล้วค่ะ ตอนนี้คือนั่นแหละค่ะ น่าถ้าพาไปจำนำได้สัก 200-300 นะ พอจะได้แรงกว่า ฝากลุงตู่พิจารณาด้วยนะคะ โครงการนี้เผื่อทิ้งทวนก่อนที่จะหมดวาระค่ะ ค่ะ เทิร์นผัวค่ะ โครงการเทิร์นผัวค่ะ โครงการเทิร์นผัว เทิร์นผัวจนแลกผัวรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านขา